นะครับ อย่าลืมเช็คบิลพวกสวะด้วยนะสวบางคนเนี่ยชาวบ้านเรียกว่าสวะ นะครับนะตอนนี้ก็ทำเสนอหน้ามาทำจะวิจารณ์นโยบายรัฐบาลนะครับนะสวสวะบางคนเสนอหน้าออกทีวีตอนนี้ไม่มีราคาแล้วสวสวะบางคน ไม่มีราคา ไร้ค่า นะมีราคาก็ตอนยกมือให้เลือกนายกแค่นั้นแหละตอนนี้ไม่มีใครเขาสนใจแล้วพวกสวสวะบางคนบางท่าน สมัยก่อนเนี่ยโอ้เสนอหน้าออกทีวีทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่มีใครให้ราคาสวสวะบางคนนะ เพราะอะไรเขาไม่สนใจคุณแล้วคุณไม่มีราคาแล้ว เพราะว่าคุณแค่ยกมือให้เศรษฐาเป็นนายกก็จบแล้ว หลังจากนั้นคำพูดคุณก็ไม่มีราคาแล้ว นะสำหรับสวบางคน นะครับนะไม่มีใครเขาให้ราคาคุณแล้วเขาก็แค่ยกมือก็จบไปแล้ว จริงไหมครับพี่น้องครับ นะ นะ นะครับ ก็ให้ความรู้ให้อะไรกันต่างๆกันเต็มที่นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาดึกหน่อย แต่ก็ด้วยความรัก นะครับด้วยความคิดถึง พี่น้องก็เลยมาพูดมาคุยกันนะครับนะ นะครับสุทินมาหน่อยครับสุทินนี่ก็ไปดูแลกระทรวงกลาโหม นะ พอเข้าไปก็ชมทหารทหารดีงั้นนี้นะครับแต่ก่อนนี่ก็ด่าหน้าดูเลยตอนนี้ชมใหญ่เลย ชมเช้าเย็นแต่ก่อนนี่ด่าทหารยับเลยพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อนการเลือกตั้งเนี่ยด่าทหารเละ แต่พอมาเป็นรัฐบาลเนี่ยโอ้จูบปากกับทหารเลย ทหารเต็มบ้านเต็มเมืองเลยตอนนี้กันโอ้โหนะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีทหารดูแลบ้านเนี่ยนะครับ นะครับ นะถ้าผลประโยชน์ลงตัวเนี่ยก็จบเลยนะการเมืองประเทศไทย ตอนเนี้ย นะก็กลายเป็นว่าผสมกันได้หมด ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อฟ้าหลากสีอะไรต่างๆก็รวมกันหมดนะเป็นฝ่ายรัฐบาลหมดแล้ว กลายเป็นพวกเดียวกันหมด นะครับกลายเป็นพวกเดียวกันหมดแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านจริงๆจังๆนะครับจริงๆจังๆก็คือพรรคก้าวไกล นอกนั้นก็กลายเป็นฝ่ายรัฐบาลหมดนะครับ นะ ลืมคำพูด ที่ไปแหกปากหาเสียงไว้ลืมหมด นะลืมอะไรที่ไปโกหกประชาชนไว้ จะปิดสวิตช์สวจะไม่จับมือสองปออะไรต่างอะไรต่างๆที่แบบนะหลอกประชาชนไม่ยื้อลืมหมดครับ วันนี้บอกอะไรเป็นนายกของประชาชน นะ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อถือได้ไหมหาเสียงยังโกหกเลยอ่ะแล้วมาเป็นนายกนี่จะโกหกหรือเปล่าก็ว่ากันไป นะครับนะว่ากันไปครับ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับพี่น้องจ้า นะ นะครับ นะครับ ตะกี้นะครับมีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งนะเขาชื่อนายหลิวนะเขาโดนอาจารย์ชื่อดัง นะครับ นะ ไป ว่าจ้างคนมาจากกระทืบเขาตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานมีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆที่กะโหลกแดงเข้าไปโพสต์นะก็เตรียมตัวที่จะแจ้งความดำเนินคดี อาจารย์คนดังที่ไปว่าจะว่าจ้างนักเลงมากระทืบ นักข่าวชื่อหลิวเป็นอดีตนักข่าวของเนชั่นนะครับอาจารย์คนนี้นะครับ ก็เนี่ยตอนนี้มาปรึกษาหารือเรียบร้อยแล้วก็นัดหมายตำรวจไว้เดี๋ยวจะแถลงข่าวนะครับเปิดเผยชื่อนามสกุลจริงของอาจารย์คนนี้ที่ไปจ้างนักเลงมากระทืบนายหลิว นะอดีตผู้สื่อข่าวเนชั่นนะครับ นะคนนี้ นายหลิวเขาจะแถลงข่าวเปิดชื่อจริงนามสกุลจริงเลยทำงานอยู่มหาวิทยาลัยไหนจะแจ้งความดำเนินคดี นะครับเพราะว่าไปจ้างคนมาจะกระทืบเขาให้ ฟันหักปากแตก เป็นอาจารย์ชื่อดัง ไม่รู้เป็นอาจารย์คนไหน นะครับนะมีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวก็จะ เร็วๆนี้ก็แถลงข่าวนะหลังจากนั้นก็แจ้งความจับ นะอาจารย์คนนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปร้องเรียนถอดออกจากความเป็นอาจารย์อันนี้นายหลิวเขาแจ้งมานะครับ นะ เขาแจ้งมานะครับนะก็จะดำเนินคดีแจ้งความแล้วก็จับกุมอาจารย์คนนี้ นะครับที่ไปจ้างนักเลงจะไปกระทืบเขา นะเร็วๆนี้ครับ นักข่าวเขามาปรึกษาผมก็จะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีกับอาจารย์ที่ไปข่มขู่ว่าจะเอานักเลงมากระทืบ เป็นอาจารย์สอนมหาลัยแต่ไป จ้างนักเลงกระทืบนักข่าว นะเป็นอาจารย์สอนมหาลัยนะครับนะซึ่งคนนี้เนี่ย นะครับ หนุ่มกรรชัยรู้จักดีอาจารย์คนนี้นะเพราะเป็นคู่กรณีของหนุ่มกรรชัยด้วยอันนี้ก็เล่าให้ฟัง ก็มีเรื่องอะไรต่างๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับใครเดือดร้อนใครอะไรต่างๆมีคดีแล้วมันไม่ดังไม่เป็นข่าวก็มาหาทนายเดชา ก็จะแนะนำไปยังสำนักข่าวต่างๆจะได้โด่งดังแล้วก็นะเป็นข่าวเป็นรายคดีจะได้คืบหน้า คดีความไม่คืบหน้านะครับพี่น้องครับถูกกลั่นแกล้งถูกรังแก นะครับอะไรแล้วแต่นะครับ คดีความไม่คืบหน้าก็ นะมาติดต่อที่ผม ผมจะส่งไปยังรายการโหนกระแสรายการนั่นรายการนี้เยอะแยะมากมายดังๆนะเพื่อเป็นข่าวพอเป็นข่าวแล้วคดีมันจะคืบหน้า นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะ ใคร นะครับมีปัญหามีอะไรต่างๆก็ นะแจ้งมาได้นะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะสบายๆกันครับ ตอนนี้ก็ ข่าวศาลอาญาคดีทุจริตออกหมายจับอิทธิพลคุณปลื้ม มาตรา157นะเหลืออีก5วันจะขาดอายุความแล้ว นะอายุความ15ปีสอบสวนเนี่ย จะครบกำหนดอายุความในวันอาทิตย์ที่10กันยานี้ครับ ดูที่ว่าตำรวจไทยจะมีปัญญาไปเอาตัว มาส่งศาลหรือไม่ผมว่าจับไม่ได้หรอกพี่น้องว่าจับได้ไหมอีก5วันจะจับนาย อิทธิพลคุณปลื้มได้หรือไม่5วันครับ สอบสวนมา15ปีนะครับ สอบสวนมา15ปีนะครับ นะยังไม่จบแล้วสอบสวนมาเนี่ยครับ15ปีเหลืออีก5วันนะครับจะส่งศาลจะทันไหมครับนี่คือ ความล้มเหลวของ ระบบการตรวจสอบการทุจริตในประเทศไทย เป็นนักการเมืองเป็นอดีตรัฐมนตรีเนี่ยสอบสวนอะไรกันนักหนาวะ15ปีเหลืออีก5วันยังไม่สามารถหาตัวมาส่งศาลเลยจุกรู เราจะคาดหวังอะไรอ่ะขนาดเป็นนายกรัฐมนตรี ทุจริตคอร์รัปชันศาลจำคุกไป 3-4 คดีหนีคดีไป17ปีกลับมา จาก8ปีเหลือปีเดียวลดโทษหลังจากนั้นนอนโรงพยาบาล นี่แหละประเทศเราถึงจะบอกว่ามันจะปราบปรามการทุจริตได้ไหม นะครับ นะครับ อาจารย์เดชานอนดึกจังนะครับคดีอนุญาตสร้างคอนโด นะ วอเตอร์ฟรอนต์พัทยาก็เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับเนี่ยไปใครไปอยู่บนแถวแหลมบาลีไฮหรือไปอยู่บน วัดพระใหญ่เขาพระตำหนักผมไปไหว้พระบ่อยมองไปจะเห็นคอนโดอะไรก็ไม่รู้ไม่สร้างอยู่ในทะเล เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นการก่อสร้างที่ผิดกฎหมายตอนนี้เขาชี้มูลแล้ว เนี่ยว่านายคนนี้แหละครับนายกเมืองพัทยาเนี่ยแหละเป็นคนอนุญาต นะมาตรา157ปรากฏยังหนีหมายจับอยู่เหลือเวลาอีก5วัน นะจะจับได้หรือ นะ นะ นะครับ สบายสบายนะครับ มีอะไรบ้างครับ นอกนั้นก็เป็นการแย่งเก้าอี้กันมาธิการกันนะครับ นะครับภูมิใจไทยปัดร่วมรัฐบาล ปัดพรรคร่วมรัฐบาลบีบก้าวไกลปมแบ่งกันมาธิการลั่นมีแค่พรรคเดียวที่ไม่ยอมถอย นะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะก็พยายามจะยังไงนะครับ นะสำนักข่าวสดบอกหนุ่มกรรชัยเปิดปมลุยฟ้องอาจารย์คนดังครับ นะไม่รับคำขอโทษ เหตุเคย นะครับ นะฮะนี่หนุ่มกรรชัยนะครับจากข่าวสด หนุ่มกรรชัยเปิดปมลุยฟ้องอาจารย์คนดัง โดนหมิ่นเป็นมาเฟียขอปกป้องสิทธิ์ไม่รับคำขอโทษนะครับนะฮะ ศาลประทับรับฟ้องแล้วนี่หนุ่มกรรชัยบอกนะครับ นะฮะ นะหนุ่มกรรชัย นะครับไม่รับคำขอโทษจากอาจารย์ดังนะครับไปว่าเขาเป็นมาเฟียโซเชียลไปว่าเขาเป็นมาเฟียโซเชียลบ้าง เป็นตัวตุงบ้างชี้นำสังคมในทางที่ผิดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ดังคนนี้โดนหลายคดีครับ โดนหลายคดีอาจารย์ดังคนนี้ครับแล้วก็อย่างที่บอกกันนายหลิวนักข่าวเนี่ยมาปรึกษาผมแล้วครับอาทิตย์หน้าก็จะแถลงข่าวแล้วครับจะบอกเลยชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นอาจารย์อยู่ที่ไหนนะครับที่จ้างคนมาจะกระทืบเขาอ่ะ เดี๋ยวจะเปิดเผยครับ ทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงเลยครับ นะโอ้โหนี่ครับ